นิทานอีสปเรื่องจิ้งจอกไร้หาง หมาจิ้งจอกตัวหนึ่งถูกกับดักจับเอาไว้ได้ แม้ว่าท้ายที่สุดมันจะหนีออกมาได้สำเร็จด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็ต้องเสียพวงหางอันแสนสวยงามของมันไว้เบื้องหลัง มันเก็บตัวจากบรรดาหมาจิ้งจอกตัวอื่นอยู่เป็นนาน เพราะมันรู้ดีว่าพวกตัวอื่นๆจะต้องเยาะเย้ยถากถางมันอย่างสนุกสนาน ล้อเลียนมันหรือไม่ก็หัวเราะลับหลังมัน แต่ก็เป็นเรื่องยากสำหรับมันที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยว ท้ายที่สุดมันจึงคิดแผนซึ่งอาจช่วยให้มันพ้นจากปัญหานี้ได้ มันเรียกประชุมหมาจิ้งจอกทุกตัว โดยประกาศว่ามีเรื่องสำคัญมากที่อยากจะบอกให้ทั้งฝูงฟัง เมื่อเหล่าหมาจิ้งจอกมารวมตัวกันเจ้าจิ้งจอกไร้หางก็ยืนขึ้นและกล่าวปราศัยยาวนานว่าด้วยพอยันตรา ไอ้ที่บรรดาจิ้งจอกทั้งหลายอาจจะต้องเผชิญอันเนื่องมาจากหางของพวกมัน ตัวหนึ่งหางอาจไปติดอยู่กับรั้วไม้จนโดนหมาล่าเนื้อจับได้ อีกตัวอาจจะวิ่งไม่ออกเพราะพวงหางหนักๆของมัน นอกจากนี้ยังเป็นที่รู้กันดีว่า มนุษย์ล่าหมาจิ้งจอกเพียงเพราะต้องการหางเท่านั้น ซึ่งพวกเขาจะตัดออกเป็นรางวัลแก่การล่า จากข้อพิสูจน์ถึงอันตรายและความไร้ประโยชน์ของการมีหางดังนี้ หมาจิ้งจอกจ่าฝูงกล่าว มันจึงขอแนะนำให้หมาจิ้งจอกทุกตัวตัดหางทิ้งหากเห็นแก่คุณค่าของชีวิตและความปลอดภัย พอมันกล่าวจบหมาจิ้งจอกชราตัวหนึ่งก็ลุกขึ้นยืน และกล่าวยิ้มยิ้มว่านายท่านจิ้งจอก กรุณาหมุนตัวสักครู่เถิดแล้วท่านจะได้รับคำตอบของท่านเอง เมื่อเจ้าจิ้งจอกไร้หางผู้น่าสงสารหมุนตัวเสียงโห่ร้องเย้ยหยันก็ดังสนั่นหวั่นไหวมันจึงตระหนัก ว่าคงไม่มีประโยชน์ที่จะพยายามโน้มน้าวต่อไปให้พวกหมาจิ้งจอกทั้งหลายยอมตัดหางของพวกมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าได้รับฟังคำแนะนำของผู้ที่จะทำให้เราตกต่ำลงเท่ากับเขา พุทธภาษิตมิตัตมินปินอเวียสเสแม้ในมิตรก็ไม่ควรไว้ใจ